ร้ายไม่ต้องไปรักไม่ต้องไปเกลียดมันนะ ใจก็จะมีความสุขขึ้นมา เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด ปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆ ตอนนี้มองเห็นและเข้าใจตามความเป็นจริงมากขึ้น ทุกข์เกิดขึ้นไม่เข้าไปทุกข์กับมันเหมือนแต่ก่อน
อืม
สุขก็เช่นกัน กลับรู้สึกว่าชีวิตช่างไร้สาระไม่มีอะไร เลยใช้ภาวนาพุทโธหรือสวดมนต์ในใจ
อืม
ให้จิตมีเครื่องอยู่เรื่อยๆ เห็นทุกอย่างจบไป เรื่องละเมิดศีลห้าไม่มีไปเอง
อืม
ควรพัฒนาอย่างไรต่อคะ
ก็อ่านจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆนะ อ่านไป แล้วมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นอีก เราก็จะเห็นกิเลสที่ซับซ้อน กิเลสชั้นละเอียดอะไรเนี้ยมีเยอะแยะนะแต่ละคน กว่าจะขุดรากถอนโคนได้มีหลายระดับ นะก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแหละคอยดูไป กิเลสมันทนสติทนปัญญาไม่ได้หรอก สติเป็นคนคอยรู้เป็นตัวรู้นะ ปัญญาเป็นตัวเข้าใจอย่าง เราเห็นโทสะเกิดเนี้ย ถ้ามีปัญญาเราไม่จะเห็นโทสะมันก็เป็นไตรลักษณ์มันก็วาง นะแต่ถ้าไม่มีปัญญานะมีสติเห็นโทสะเกิดแล้วโมโหเลย อยากให้มันดับโมโหตัวเองว่าทำไมขี้โมโหอะไรเงี้ย นะอันนี้มันไม่มีปัญญา นะ ถ้ามีปัญญาเมื่อเห็นโทสะมันก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์บังคับมันไม่ได้หรอกนะ ไปทำต่อไปทำมาดีแล้วล่ะ เบอร์แปด
เบอร์แปด หลังนั่งสมาธิแล้วรู้สึกมีบางอย่างทีหลังทำให้กลัวและไม่กล้านั่งสมาธิ จึงสวดอิติปิโสหกสิบเอ็ดจบ แต่สวดแล้วฟุ้งซ่านตลอด เพิ่งเริ่มเดินจงกรม สังเกตว่าจิตหงุดหงิด เลยหยุดเดินจงกรม ไม่ทราบปฏิบัติติดขัดหรือไม่ถูกต้องอย่างไรคะ
สวดอิติปิโสอะไรนะมันก็เป็นอุบายอันหนึ่งที่จะให้จิตสงบเท่านั้นแหละ นี่พวกเราถ้าเรารู้ว่าเราสวดเพื่อให้จิตสงบอันนี้ถือว่าเราใช้ได้ แต่ถ้าสวดแล้วคิดว่าชีวิตจะเฮงอะไรนะไม่ใช่ชาวพุทธนะ เราไม่ถือโชคลางไม่ถืออะไรพวกนั้นนะใช้เหตุใช้ผลเอาใจมันเต็มไปด้วยโทสะนะ มันไม่ค่อยพอใจนี่ทำนี้ก็ไม่ชอบอย่างนี้ก็ไม่ชอบไอ้นั่นก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่ชอบนะ ลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนวิธีการ มองทุกสิ่งทุกอย่างนะด้วยความรู้สึกเมตตาด้วยความรู้สึกเป็นมิตรนะ ไม่พยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงคนอื่นสิ่งอื่นนะ มองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่มันเป็น นะ ไม่เอาความรู้สึกของเราเข้าไปใส่ ทำบ่อยๆนะเราสมาธิจะดีขึ้น แต่ถ้าอย่างเรามองคนอื่นเราคาดหวังว่าควรจะอย่างนี้ควรจะอย่างนี้ เราจะเหนื่อยมากเลยสมาธิเราไม่เกิดหรอก เพราะงั้นเราไม่คาดหวังกับคนอื่นนะ เราพัฒนาใจของเราไป เรียนรู้ไป เนี่ยมันเกิดไปคาดหวังคนอื่นจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้รู้ทันเลยว่าเนี่ยใจมันหลงแล้ว คนอื่นเขาก็เป็นอย่างที่เขาต้องเป็นนะก็เป็นไปตามกรรมของเขา เราก็เป็นตามกรรมของเรา ไปบังคับไปแทรกแซงอะไรไม่ได้จริงหรอก เนี่ยค่อยๆสอนมันไป ใจมันจะสงบมากกว่านี้นะ จะไม่ดิ้นไปดิ้นมา เบอร์เก้า มีไหม
มีทั้งหมดแปดคนครับ
อ๋อมีแปดคนนะเห็นนั่งกันสิบคน อ่ะงั้นวันนี้เท่านี้นะ ขอให้พวกเรา รักษาความดีที่เรามีแล้วนะก็ละความไม่ดีที่เรา มีอยู่ ความดีที่เรามีแล้ววันนี้ที่หลวงพ่อยกตัวอย่างให้ดูเรามีศีลแล้วนะ เรามีมาตั้งชั่วโมงหนึ่งละ ใช่ไหม เรารักษาต่อไปสิให้ได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะ นี่ค่อยๆรักษาไป วิธีจะรักษาศีลให้ดีก็มีสติรักษาจิตตัวเองไว้นั่นแหละ จิตใจเราสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้ดีก็รู้ชั่วก็รู้นะศีลจะมาเอง แล้วสมาธิก็จะมาเอง นะมาง่ายๆเลยสมาธิอ่ะ อย่างถ้าจิตใจเราโลภอยากจิตสงบเงี้ยนี่ใจมันโลภนะ สติรู้ทันว่าใจมัน